นี่ค่ะ
อันนี้เมนูอะไรน้องนัท
อันนี้เมนูลาบทอดค่ะ
ลาบทอดพี่น้องอันนี้ปรุงเครื่องแล้วนั้นมันก็ขยำ
ค่ะปรุงเครื่องขยำ
โคเลโคเลติ
ค่ะ
เออแล้วก็เอามาทอดเป็นก้อน
ค่ะ แล้วก็เราก็จะไม่ทอด
มันต้องถึงนะมันต้องแบบ
ค่ะ มันก็ เยอะๆหน่อย
อืม
ถ้าเราแบบ
มันก็ปั้นเป็นก้อนเนาะ
ชอบให้มันสุกๆเราก็ทำแบบแบนๆหน่อย
ก้อนแบนๆ จะเห็นเขาทอดยังไงเขาก็ทำเป็นกลมๆเนาะเห็นเขา
แต่บางที่เขาก็ทอดกลมๆหรือว่าบางคนก็ทำแบบเป็นพวงเลย
เหมือนอันนั้นไหม เหมือนไอ้ อะไรนะที่เป็น
บางคนกับ
ยำแหนมไหมที่เป็นก้อนของข้าวอ่ะ
แมนแมนแบบ เนี่ยแบบเนี้ย
อืมอืม
แล้วแต่เข้ามา
อืม
แต่ว่าเข้ามาแบบกรอบๆหรือบางคนอ่ะเฮ็ดเป็นแบบว่าคล้ายๆกับแผ่นแหมคล้ายๆคือเขาทอดอันกุ้งทอด
นี่ลาบทอดเลยพี่น้อง อืม ไทยอัน แม่ครัวเชฟ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูตอนสุกนะ
ใหญ่
ไปกินต่อตอนสุกหนูจะเรียก
ไม่เป็นไรก็เอาตลอดไงจะเอาเป็นยาวไงเออ
เอาเหรอ เอาเหรอโอ้ แต่ว่าไม่มีเสียงในนั้นใช่ไหม
คือไฟมันอ่ะมันต้องแบบพอดีใช่ไหมมันถึงจะสุกดี
ไฟจริงๆไฟไม่ต้องแรงมาก
เท่าไหร่ก็ได้ ต้องไม่ต้องแรงมากพอดี
มันจะได้ไม่ไหม้ไหม
อืมไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่นะ <laughs> เป็นเชฟไง
ชอบทำให้เป็นกับแก้ม
ชอบทำแต่ไม่ค่อยชอบกินอืม
เมนู ไม่กิน ไม่กิน วันนั้นทำจนไข่แตกไหม
แซ่บทานเลยพี่น้องอืม
เทจนไข่แตกไหมวันเกิดมูไหมอาทิตย์ก่อนไหมไข่แตกได้สองประเทศเบิดมือไหมั
เออ คร บ
ได้หยุด
ขนาดเลยพวกมันสะอาดดีเด้อพี่น้องแบบ
นะ แม่นบ่
พวกมันสะอาดสะอาดสะอาด
เจ้ากระเคิกว่าหัน
เพื่ออะไร
เคิกกินอ่ะ
ไม่เป็นไรค่อยๆกิน
ได้นี่แหละ
อืม
แล้วเราก็จะรอสักพัก
อันนี้ก็รอให้มันแห้งมันบอกต่อไปก็แล้วก็จะ
ให้มัน กรอบใช่ ค่อยกลับ
ปิ้นสิปิ้น
ใช่ค่ะปิ้น
ปิ้น อันสีสันพี่น้องเริ่มเห็นภาพแบบนี้ว่ามันสิแซ่บเนี่ย
อืม
เนาะอืม
มันก็จะ ถ้าเราชอบกรอบมากเราก็ใส่แป้งมาก
อันนี้คือใส่แป้งด้วยเหรอ
ใส่แป้งด้วยแป้งทอดกรอบ
แป้งอะไรอ่ะแป้งอ๋อโกกิ
ใช่แป้งอะไรก็ได้แป้งทอดกรอบ
อืมอืม นี่ก็โกกินี่แหละ
ไม่งั้นมันก็ไม่เซ็ตตัวไง
ใช่อ๋อโอเคโอเคสุก
แต่ว่าที่ร้านอ่ะเขาจะทำใส่แป้งเยอะๆแล้วเขาจะทำเหมือนแบบเป็นแผ่นอ่ะ
อืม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 
ที่สองเขาจะไม่ได้เป็นปั้นนะ
อืมอืม อ๋อ
ถ้าเป็นปั้นเหมาะกับแบบเราใส่แป้งไม่ต้องเยอะกินกับข้าว
อืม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 
อะไรเงี้ย ต้องรอสักพักนึงแหละให้มัน
สักพักใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวไฟเนี่ยเห็นว่าเริ่มมันนี้แล้วเห็นไหมพี่น้อง
เนี่ย ได้ละ ได้
เนี่ยเริ่มจะแห้มแล้วนะ
เริ่มแห้ง
เริ่มแห้มแล้วเออเห็นบอก กินกับแกมเลยเนาะได้โอเคเลย
ค่ะกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้ชิมเลยว่ายังไง
ทำไมไม่กินเนี่ยก่อนนะ
ไม่ได้กินของดิบนะ
<laughs>
test ก่อน test ไปเลย
เออเนี่ยได้แล้วเนี่ยสวยงามแล้วเนี่ยน่าจะแซ่บแล้วเนี่ย แซ่บอยู่แล้วล่ะก็คือแบบหูปริมาณถูกแล้วกะถูกแล้วไง
กะบอ จำสูตรไม่เคยได้
บอกคนละ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่เคยได้ เฮ้
ก็คือตามแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ
ใช่
day
อืม
เออเนาะ โอ้ยมื้อนี้ได้มาถ่ายถึงครัวคุณนัท
ว่าคุณนัดครัวนัดควายนาน
ครัวนั้นคอยนานบ่ต้องใจเย็นเด้อพี่น้องคนเฮ็ดใจเย็นแล้วแต่คนกินก็ต้องใจเย็นกว่าอีก
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> เพราะว่า กว่าจะได้กินก็คือต้อง
เออนั่งรอจนหาวอ่ะ
พิถีพิถันนั่งพับเพียบนั่ง กับแกล้มก็คือกินจนเมาไปก่อนแล้ว
ใช่
เออก็คือกินเก๊กฮวยเมาแล้ว
อืม
ค่อยกินนั่นกับแกล้มตามทีหลัง
คนเฮ็ดกับอันคนทำไม่ท้อคนรอเออ
คนรอก็ต้องท้อคน
คนรอก็ไม่ท้อเหมือนกัน
รอถอยเลย
คนรอนอนหลับ หลับรอ
เออ ถามไอ้ตาว่าเมื่อกี้มีอันนั้นบ่ มีอันมะม่วงกวนไหมบอกมีพี่
อ๋อนี่ไง อ๋อไว้กับแม่อ๋อ
ไปลักปานุชกิน ไปแย่งปานุชกินอ่ะ
อ๋อมีมะม่วงกับหมายถึงที่บ้านมันหมดแล้ว
อืม มะม่วงกวนพี่น้องเลยของแสบเลยนี่แค่แสบเลยนี่
แกะเบิ้งเลย เฮ็ดเอง
ที่เฮ็ดทำเองกับมือคุณแม่ทำ
ใช่คุณแม่ทำ
คุณแม่ยาแม่ยาเป็นทำแม่ยาเป็นเฮ็ดมาพี่น้องครับ
ใช่
กินกินกิน
ไม่มีแป้งเลยนะ
เออ อร่อยแซ่บไงแซ่บ
อืมเอาไปกินเลยแบ่งไปกินเลย
อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง
เนื้อล้วนๆเลยนะ
อืมแซ่บ มากมากก็อย่าง
เออ
มากแห้ง
ไปบ่ฮู้ปีหน้าเด้อ
อืม
<laughs> กวนทุกปี
มากแบบ300%อ่ะ
เหรอ <laughs> ไม่ใช่ร้อยนะ
ไม่ใช่ร้อย300เริ่มได้ที่แบบนี้หน่อย นี่คือเมนูลาบทอด
ลาบทอด เมนูแบบ
แม่แห้มแล้วไง
เป็นกับแกล้มหรือกับข้าวกับแกล้มได้แหละ
กระเทียมกับข้าวก็ได้ทั้งหมดแหละ อืม
เออใส่
เป็นไงดีบ้านพอแล้วพี่น้องเพิ่น บ่ได้มาทายเอาตอนที่เพิ่นอันนั้นเดี๋ยว
คน
ปรุงเครื่องนะพี่น้อง เบิ่งรัดขั้นตอนเอา
เราก็ต้องทอดพริกใส่ด้วยนะแล้วก็ราดมันถึงจะอร่อย
ใส่พริกทอดพริกทอดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
พริกทอดแล้วก็ใบมะกรูดแต่ใบมะกรูดหมดนะ
ในขณะที่ ในขณะที่ถ่ายก็ขโมย
กินเลยค่ะ
ปนุษเอามากก็คือจนเหมือดข้าวหมอมไหม
เจ
ไม่ใช่แบบที่เพิ่นแบ่งมาให้ไหม
อ๋อที่แบ่งมาจากกอง
กล่องหนึ่งเออ
กองเดียวเต็มกองเดียวเองอ่ะ
กล่องหนึ่งกับอันกล่องหน่อยน้ำอันหนึ่ง
อ๋อกองใหญ่ก็กองหน่อย
อืม
เดี๋ยวมีสีมียำอีกอยู่เลย
ปนุษแล้วอ่ะแล้วกินอยู่แต่แล้วบ่ค่อยเน้นหวาน
เราไม่ค่อยมัก
บ่ค่อยมักหวาน
ไม่ค่อยมักหรอก
มักของหวานมันเลย
รอบแรกส่งไปให้อัน
อืม
เนี่ยรัสแบ่งไปให้หน่อยเดียว ไอ้สองคนละใหม่มูข่อยเอามาให้หลายหลายพอดีจังหวะ
ไหน รีวิวหน่อย นี่คืออะไรบ้าง
เอามาจากจันทบุรีนี่คือเอามาเหมือน
จันทบุรี
เดี๋ยวกินกันเด้อ
มีบักซีดาพี่น้อง
อันนี้เอามาจากบ้านตาเพื่อนปลูกเองเพื่อนขาย
อ๋อเออนี่นะโอ้
เออ
เออเออหน่วยงามอยู่เลยล่ะเนาะ
เดี๋ยวเอาไปซับกินกันตะวันเนี่ยมันเอามาจาก
สวย พี่เงาะ แล้วก็ล่องกองบ่
แล้วก็มีทุเรียนเอามาให้
อืม ไงทุเรียนอ๋อรีวิวทุเรียนหน่อย ที่ไหนทุเรียนตรงไหน
นะ
ไหนทุเรียนตรงไหน
ทุเรียนอยู่ในตู้เย็น
เอาเหรอ
อ๋อทุเรียนลูกมันน่ะเหรอ
อืม
ลูกมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวหาก่อน อ๋อบ่มไว้แล้ว
รวมแล้ว
เออ
กลับมาเบิ่ง แฮมแล้วพี่น้องแฮมแล้วนี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วนะนั้น
นี่ค่ะ กรอบ
นี่เริ่มเลย จากสีเหลืองกับสีเป็นสีแฮมๆเนาะ
ๆใช่
นี่ขึ้นน่าจะกรอบโอเคนะ
ใช่ จะจัดจานให้ดูก่อนแล้วไปทอดอีก
นะ
ให้มันเสร็จเป็นล็อตๆใช่
ร้อนๆใช่ไหม
เดี๋ยวทอดนี่ก่อน
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นจัดทอดพริกน้ำบ่
จ้ะทอดราดก่อน
นี่พี่น้องเริ่มแห้มแล้วเนาะ นี่คือแห้มนะ อันนี้คือแห้มแล้ว แห้มแล้วแห้มอีก ก็ต้องใส่ไฟแห้งวันนั้นแต่
หืม
ทอดแต่พริก
ทอดใส่ไฟกลาง
ใส่ไฟกลาง
มันสิ
จิ้มให้เบิ่งนะพี่น้อง เอางัดเบิ่งสิเฮ็ด จัดจานบัดนี้ความสวยงามต้อง มา พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ธรรมดาธรรมดานี่แหละ
จานเหมือนอันที่อยู่ในร้านอาหารเลยเนาะ
อืม
ที่เขาแบบจัดจานอ่ะ
ง่ายๆนี่แหละรีบๆเนาะ
โอเคแล้วสวยงามอยู่
ไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้วไหนไม่แล้วเหรอ ยัง ไม่แล้วเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
จริงๆมันต้องทอดใบมะกรูดเลยแต่ใบมะกรูดหมด
หมด
มันต้องราดข้างบนไงมันจะหอม
แมนแมนแมนก็สิแบบหอมละหุ้ย
เออเดี๋ยว
พริกทอดมันซะ
แป๊บนึงนะ
เออ
เดี๋ยวไปเอาที่คีบ
นี่เราก็ใช้คีบที่คีบนะจัดจานเพื่อความ สวยงาม
จ้ะ ไม่สดไม่หลด
โอเคเลยเหมือนร้านอาหารในร้านอาหารเลย
เราทำรีบๆมันก็อาจจะไม่ได้สวยงามมากไง
สวยแล้วโอเคแล้วนี่ ได้เลยแหละ
เราทำกินง่ายๆเนาะ
ง่ายๆคนกินก็ง่ายๆ
ใช่
คนกินได้หมดอร่อย
เนาะ ก็ว่าไป
อันนี้ก็ใส่แบบ ใส่พริก
แนมค่ะ
โอเค เรียบร้อยใช่ไหมนี่
เรียบร้อยค่ะอ่ะ
นี่นะอ้าว รีวิวนะพี่น้องเอ้ยสวยงามเถอะเหมือนคนทำก็สวย <laughs> จัดจานก็สวยเนาะพี่น้องป้าปะนี้อ่ะไปกินกันเลยครับกับ
เอาไป ไป